เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นำเลยนำเลย
ดูเพื่อนดูเพื่อนดูเพื่อน
ให้
พี่มา
Read his story, what's the matter? Oh my God, who's your father? Born from war, raised by liars, steal our name, claim your higher, cry for peace, start the battle, play with fire, get this man the where the bread, light the candle, save the dog, fuck the Campbell, fuck your story เขารู้กันไปหมดทั่วทั้งโลก ว่าพวกมึงเหี้ยชอบหักหลังแล้วก็โลภเก็บแม่งให้หมดแล้วก็ฝังแม่งทั้งโคตรถ้าใครเห็นด้วยที่ต้องทำก็แค่โยก ไม่มีขอโทษผ้าที่ผูกศพมันก็ยังไม่ได้พก ที่รอดไปได้กูบอกเลยไม่ใช่โชค พวกมึงขี้ขลาดความฉลาดคนละโยชน์ Use your mother I dug from the grave Washing my feet, don't look at my face Mopping the floor, now that will be great. Fuck with the tie, you should be dead. Now telling me who I started at first. Beg for the money and stealing the purse.
มี
กงในส bitch กงในสเจอ
มี
Goodbye the country that nobody love ข้าศึกกบฏก็แค่ตีให้มันแตก เอาให้มันลกแล้วก็ตีให้มันแหลก ไม่มีที่หลบไม่ต้องให้พวกมันแอบของที่เหลือทิ้งให้หมดไม่ต้องให้พวกมันแดก เหมือนที่เขาบอกพวกเหี้ยนี่แม่งก็แสบ พูดถึงสันดานคนประเทศแม่งก็แปลก ทั้งที่คนไทยมีอะไรแม่งก็แจก ถ้าไม่งั้นแม่งก็อด ถ้าไม่งั้นแม่งก็แกลบสิ่งใดในหัวกูจะเล่าให้มึงฟัง รู้สึกสงสารและสมเพชพวกมึงจัง อยู่กับทุกคนที่จะทำให้มึงฟัง กูอยู่ของกูไม่ต้องให้พวกมึงดัน โดนใช้เป็นเบี้ยเห็นไหมเนี่ยที่มึงดันบนลูกแห่งนี้มีแต่เหี้ยที่มึงนำตายเกินหรือเชี่ยเห็นไหมเนี่ยที่มึงทำคนเดียวไม่